วัยรุ่น Anime Last Stand หนึ่งครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของตัวละคร Virgil กับดานเต้คู่กันเลยนะครับใช่ไหมเพราะว่าตัวละคร Virgil เนี่ยต้องเล่นคู่กับดานเต้แล้วก็ดานเต้เนี่ยต้องเล่นคู่กับ Virgil นะครับผมเป็น สองตัวละครพี่น้องจาก Devil May Cry นะผมนะ เพราะว่าไอ้สองตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถหาจากในส่วนของ Legend Stage นะครับผมโอเคไหมมาตรง Story แล้วก็เลื่อนมานะครับจะมีในส่วนของด่านที่มีชื่อว่า Swordsmith Mirage นะครับผมนะอันนี้โอเคไหมจะ drop จากด่าน สอง แล้วก็ด่าน สาม นะครับสองตัวนี้เลยโอเคไหมให้เราไปปลด Extreme สองตัวนี้จะกลายเป็น สอง ตัวละครที่โคตรเก่งเลยครับสำหรับอัปเดตนี้นะโอเคไหมก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่าชิระแต่ว่าใช้ได้แน่นอนครับผมนะ เป็นตัวละครที่วางไม่แพงและอัพไม่แพงเลยโอเคไหมสำหรับ Virgil นะ ก็เดี๋ยวเราไปรอดูเลยครับว่าตัวละครเนี่ยทำไมมันถึง cri สองพัน นะครับและสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมเดี๋ยวไปเจอในเกมแล้วผมส่วนของตัวละคร Virgil เนี่ยทำอะไรได้บ้างใช่ไหมตัวละคร Virgil เนี่ย passive แรกนะครับหลังจากที่เราวางดานเต้ไปนะผมนะจะมีชื่อว่า combo rank นะครับก็คือ rank ของ combo เนี่ยจะเพิ่มทุกๆสิบ stack นะก็คือ combo rank เนี่ยเราสามารถดูข้างบนหัวได้เลยนะครับผมนะก็คือทุกๆสิบอันที่เรามีใช่ไหมก็คือไอ้ combo rank เนี่ยเราสามารถหาจากในส่วนของการโจมตีปกตินะครับไม่ก็ตีเบิ้ลนะโอเคไหมก็คือเวลาตัวละครตัวนี้ตีไปใช่ไหมจะได้ combo เพิ่มมาหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับพอครบสิบเนี่ยจะทำ damage เป็นไฟสีฟ้านะผมนะใส่มอนทั้งวงแล้วก็ด้วย damage ประมาณ หนึ่ง เท่า หนึ่งจุดห้า เท่า สองจุดสองห้า เท่า สามจุดห้า เท่า ห้า เท่า สิบ เท่า แล้วก็ สิบห้า เท่าของ damage ของ Virgil นะครับผมนะ combo rank เนี่ยก็เวลาเพิ่มขึ้นมันเพิ่มแบบพอเพิ่มเป็น S ใช่ไหมครับก็จะรีมาเป็น D แล้วก็เพิ่ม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 เรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหมสำหรับตัวละคร Virgil เนี่ย อืมอ่ะในส่วนของอันนี้อันที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของ combo meter นะครับผมนะก็คือตัวละคร Virgil เนี่ยครับจะได้ combo หนึ่งอันนะครับก็ต่อเมื่อตัวละคร Virgil เนี่ยโจมตีนะครับไม่ก็ตีเบิ้ลไปนะครับจากการใช้ passive ของอันอันข้างล่างก็จะเป็นส่วนของ Reluctant Jackpot นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะผมนะก็คือตัวละคร Virgil เนี่ยสมมติตีไปปั๊บก็จะได้หนึ่ง combo เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมขายไปวางข้างหน้าก่อนปุ๊บอ่ะพอเราวางข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมครับตัวละคร Virgil แล้วพอตัวละคร Virgil ตีไปใช่ไหมมันจะได้ combo เพิ่มขึ้นหนึ่งเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆการโจมตีเลยนะครับผมนะเสร็จแล้วอ่ะอ่ะพอมีตัวละครที่มีชื่อว่าดานเต้ไฟเดวิลก็คือตัวละครเนี่ยใช่ไหมปลด Extreme แล้วก็มีในส่วนของ Soul of Jackpot ใช่ไหมครับตัวละคร Virgil เนี่ยก็จะ mark ของตัวละครดานเต้เลยก็คือ Virgil Ally เห็นไหมจากปกติตอนแรกเนี่ย Virgil ครับจะ mark ตัวที่ตีด้วยระยะที่สั้นที่สุดนะครับตอนเนี้ยจะเปลี่ยนเป็น mark ด้วยตัวละครที่มีชื่อว่าดานเต้เลยเห็นไหมครับผมนะก็คือดานเต้เราพอเราวางพื้นปั๊บใช่ไหมแล้ววางข้าง Virgil เนี่ยจะมีชื่อว่า Virgil Ally แล้วก็ Virgil เนี่ยจะมีชื่อว่าดานเต้ Ally ครับประมาณนี้เลยนะตัวละคร Virgil เนี่ยใช่ไหมก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เวลาตัวละครดานเต้ดานเต้เนี่ยมันตีใส่มอนใช่ไหมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตีตามดานเต้นะครับสมมติดานเต้ตีไปใช่ไหมแล้วมันไอตัวไอส่วนของ Virgil มันเพราะก็คือ Virgil ก็จะตีพร้อมกับดานเต้ไปเลยประมาณนี้เลยนะครับผมนะในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Doppelganger นะครับผมนะหลังจากที่ตัวละคร Virgil เนี่ยทำ damage ด้วย damage ของ Virgil เนี่ยคูณ สิบ เท่านะครับก็คือสมมุติอ่ะเราทำ damage ประมาณ สิบเอ็ด ประมาณ ร้อย ล้านใส่มอนใช่ไหมครับตัวละคร Virgil เนี่ยจะสามารถเสกตัวละครร่างปลอมของ Virgil อะด้วย damage ของเอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวละคร Virgil นะครับประมาณนี้เลยนะดูตัวละครไอ้ summon เนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบวินะผมนะมากสุด ห้า ตัวโอเคไหมแต่ละตัวเนี่ยเวลาตีก็จะติด Mutilate นะผมนะอันนี้เลยโอเคไหมก็คือวิธีใช้เนี่ยก็คือให้เราอัพ Virgil ใช่ไหมแล้วก็ตีใส่มอนสิบตัวพร้อมกันมันก็จะเสกตัวละคร Virgil อีกตัวหนึ่งมาที่ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เลยนะผมนะในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Mirage Blade นะผมนะก็คือทุกๆสิบวิเนี่ยตัวละคร Virgil นะครับจะปาในส่วนของดาบนะครับใส่บอสที่เลือดเยอะที่สุดนะครับหรือมอนที่เลือดเยอะที่สุดนะครับด้วย damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวละคร Virgil แล้วก็ติดเลือดไหลนะครับประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าสมมุติอะ Virgil เปลี่ยนเป็นร่างปีศาจใช่ไหมครับก็จะปาสามดาบแทนนะก็คือจะทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยของ damage Virgil เนี่ยใส่บอสเลยนะทุกๆสิบวิครับผมประมาณนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเก่งกาจเลยครับว่าทำไมตัวละคร Virgil เนี่ยถึงเก่งนะผมนะเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูเลยนะครับผมปุ๊บ อ่ะตัวละคร Virgil เนี่ยเป็นตัวละครที่อัพไม่แพงนะผมนะพออัพถึงขั้นเนี่ยใช่ไหมจะได้ในส่วนของ skill Devil Trigger มานะครับแล้วอัพอีกขั้นหนึ่งอ่ะจะตีเป็น Full เอ โอ อี นะผมนะแล้วก็อัพอีกขั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ damage ของ Virgil เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า บี นะครับผมโอเคไหมอันนี้คือได้ buff จากเรื่องของการโจมตีแล้วโอเคไหมครับผมก็คือเวลา Virgil ตีเนี่ยจะได้ damage บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ per combo attack ข้างบนหัวเลยครับผมโอเคไหมยิ่ง combo attack เยอะเท่าไหร่ตัวละคร Virgil ก็ยิ่งสเกลแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะอ่ะแล้วทำไมตัวละครถึงเก่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองอัพดานเต้เลยครับผมนะอ่ะ พอเราอัพดานเต้ตันใช่ไหมครับดานเต้ damage ประมาณ สองจุดหก billion Virgil ประมาณ สองจุดสองเจ็ด นะครับผมนะโอเคไหม skill กดแจ็คพอตเนี่ยก็คือมันจะเอาในส่วนของ combo ข้างบนหัวของ Virgil กับดานเต้เอามาบวกกันนะครับผมนะสมมติดานเต้ผมเนี่ยหนึ่งร้อยใช่ไหม Virgil อีกหนึ่งร้อยใช่ไหมครับมันจะเอามาบวกกันแล้วคูณหนึ่งร้อย billion นะก็คือเอาหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับผมนะก็จะกลายเป็นประมาณ หมื่น billion นะครับก็คือประมาณ สิบ ทีโอเคไหมจะทำ damage สิบ ทีใส่มอนทั้ง map เลยนะครับผมนะเสร็จแล้วอะทำให้ตัวละคร Virgil กับดานเต้เนี่ยเริ่ม combo ด้วย D rank โอเคไหมเออก็คือจะเป็น rank ต่ำสุดนะครับผมแต่ damage ยังอยู่นะ damage ยังอยู่นะเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บอ่ะเห็นไหมคือมันจะกลายเป็น D rank แต่ว่า damage ยังบวกเหมือนเดิมนะครับผมนะแค่มันเปลี่ยนเป็น D rank เฉยนะประมาณนี้เลยแล้วก็ไอ้ passive เนี่ยสามารถ trigger เรื่อยๆเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของท่า Devil Trigger นะครับอันนี้คือสุดยอดของ damage Virgil เลยครับสามารถทำ damage ได้ประมาณอ่าสิบ billion ต่อวินะครับเห็นไหมเดี๋ยวเรามากดดูเลยครับว่าตัวละคร Virgil สามารถทำได้นะปุ๊บ อ่ะพอกดนะครับผมตัวละคร Virgil เนี่ยจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างไอ Devil นะครับก็คือร่างปีศาจนะเห็นไหมอ่ะพอมาเปลี่ยนร่างเสร็จใช่ไหมจะได้ passive เพิ่มมาอีกอันนึงครับผมก็จะเป็นชื่อว่า Devil Form นะครับเดี๋ยวเราจับตาดู cri damage ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมนะจะเพิ่มแบบนี้จนจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเลยนะครับผมนะอ่ะทุกๆการโจมตีห้าครั้งเนี่ยตัวละคร Virgil จะทำ damage เจ็ดเท่าใส่มอนในวงนะผมนะแล้วก็จะติดเลือดไหลแล้วก็ไฟฟ้าสีเหลืองใส่นะครับผมนะด้วย damage ที่คูณนะครับผมนะก็คือเอา damage สามจุ ศูนย์หกศูนย์หก เนี่ยครับไปคูณ เจ็ด ใช่ไหมแล้วก็จะติด Hammerhead แล้วก็โบกด้วย damage นะครับผมนะเห็นไหมเสร็จแล้วอ่ะจะได้เพิ่มจะได้อ่าอัตราคีก็คือจะได้ damage คีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆการโจมตีนะครับผมนะแล้วก็จะได้อัตราคีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Virgil นะก็ตัวละครดันเต้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยครับผมนะปุ๊บกดแล้วมันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างปีศาจนะครับเดี๋ยวรอดูนะเห็นไหมตัวละครคีอ่ะตัวละครดันเต้กับ Virgil ใช่ไหมครับมันก็จะติดคีพร้อมมาเลยคือสองตัวนี้ถ้าสมมติกด skill พร้อมมันใช่ไหม damage คีมันจะเด้งไปเท่าไหร่ประมาณ สองพัน กว่าๆเกือบ สามพัน นะครับผมนะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็คือเอาไปคูณสามสิบเท่าของ damage อันนี้คือ damage ที่จะออกมาครับแล้วมันตีแบบคลุกคลิกเลยนะโอเคไหมถ้าเล่นคู่กับดานเต้เนี่ยเห็นไหมดานเต้มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมนะแล้วก็ ดานเต้เนี่ยก็จะตีแรงเท่ากับ Virgil พอมันตีแรงเท่ากันใช่ไหมคือมันจะไม่มีมอนตัวไหนที่สามารถรับ damage สองตัวนี้จริงๆนะเออเพราะว่าคือครีอ่ะมันก็คือเอา สามสิบ ใช่ไหมไปคูณกับประมาณสาม billion เออซึ่งเราสามารถคูณขึ้นมาได้อีกนะครับด้วย combo attack นะพอครบ หนึ่งพัน combo ปั๊บใช่ไหมจะได้ damage ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะซึ่ง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณสัก ห้า billion โอเคไหมเออ ห้า billion นะครับเอา ห้า คูณกับ สามสิบ นะครับนี่คือ damage นะครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบ billion ตีต่อฮิตนะครับก็คือหนึ่งฮิตเนี่ยตีหนึ่งร้อยห้าสิบ billion ใส่นะครับจะตีทุกๆสองวินะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับตัวละคร Virgil กับดานเต้เนี่ยก็เป็นสองตัวละครที่คีแรงที่สุดในเกมเลยนะครับผมนะเออถ้าเล่นด้วยกันเนี่ยก็เราบอกตามตรงว่าพี่บอกตามตรงว่าตัวเนี่ยเป็นตัวที่ควรหามากเลยนะอืมเพราะว่า Virgil กับดานเต้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage ทั้งคู่เลยนะอืมเราสามารถเอาไปเล่นด้วยกันทั้งคู่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าเอคิดหน้าหรือว่าพวกตัวละครอื่นแต่ว่าถ้าใครไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่านี้แล้วอ่ะ Virgil กับดานเต้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าระยะสองตัวนี้เป็นระยะที่ค่อนข้างโอเคนะหนึ่งร้อยกับประมาณเก้าสิบเนี่ยอืมน่าไม่หาติดไว้ใน ไอ ดี นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม